ก็สวัสดีครับ อยู่กับร้านเพิ่มสินค้าเซอร์วิสนะครับ ก็อยู่กับเรารอบบ่ายนะครับ รอบบ่ายก็จะมีรถตู้นะครับ มาใช้บริการที่ร้านนะครับ ก็มาถ่ายน้ำมันเครื่องไปตอนรอบเช้านะครับผม แล้วก็มี มา flushing น้ำมันเกียร์นะครับ กับทางร้านที่จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ตอนนี้ ก็ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ทำการ ฟอกอยู่นะครับผม ทำความสะอาดอยู่นะครับ ก็น้ำมันสีของลูกค้านะครับ ก็คือ ดำมากครับ ฝั่งนี้ก็คือเป็นน้ำมันใหม่นะครับ เราก็จะใช้น้ำมันใหม่นะครับ เข้าไปไล่น้ำมันเก่าออกนะครับผม ถ้าถ่ายเปิดน็อตนะครับ ถ่ายเปิดน็อตเนี่ยไม่แนะนำทางร้านไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าถ่ายเปิดน็อตมันจะออก สมมติว่าเกียร์มี8 ลิตรนะครับ ในระบบเกียร์นะ แล้วเราถ่ายเปิดน็อตออกไปออกแค่ไม่เกิน 40% 40% ก็ตีซะว่าออกสัก 3-4 ลิตรประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเราใช้เครื่อง flushing เกียร์หรือเครื่องฟอกเกียร์เนี่ยครับ มัน ใช้ได้ประมาณสัก 80% 80% นี้ก็คือน้ำมันเก่าที่อยู่ในระบบเกียร์ ก็ จะออกหมด เราก็จะไล่น้ำมันใหม่เข้าไป ตอนนี้ ก็ มันดำมองไม่เห็นหลอดแกนเหมือนน้ำมันใหม่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอน ที่ทำการฟอกไล่น้ำมันใหม่เข้าไปดูนะครับ อีกอย่างนะครับไอ้เครื่องฟอกเนี้ยเรากรองสิ่งสกปรก กับ กรองน้ำมันเครื่องนะครับ เราใช้กรองน้ำมันเครื่อง ฟอกสิ่งสกปรกนะครับ เดี๋ยวเราจะ ตัดไปตอน flushing นะครับ ตอนไล่น้ำมันใหม่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าสีน้ำมัน จะเปลี่ยนมากน้อยแค่ไหนนะครับ เอานะครับ ต่อจากเมื่อกี้นะครับ ขั้นตอนนี้เราเติมน้ำมันใหม่เข้าไปแล้วนะครับ ก่อนจะฝัดเกียร์ทุกครั้งนะครับ เราก็ต้องดูน้ำมันเกียร์ก่อนนะครับ กล้องไม่โฟกัสแต่แป๊บนึงฮะ รู้ว่าในกล้องเห็นไหมนะครับ ก็อยู่ในระดับนะครับ แล้วก็มาทำการ กดเครื่อง Flushing เกียร์นะครับ ก็ตอนนี้เราเติมน้ำมันใหม่เข้าไปแล้ว น้ำมันใหม่ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ เราก็ กด ฝัดไปเลยนะครับ ทั้งหมด 8 ลิตรใช่ไหม กด 8 ลิตรเลยนะครับ แล้วก็เหลือไว้นิดนึง แล้วกด ขั้นตอนนี้ก็คือ ไล่น้ำมันใหม่ เข้าไป ไล่น้ำมันเก่านะครับ เห็นไหมครับ น้ำมันใหม่วิ่งเข้าไป อันนี้ก็ น้ำมันที่อยู่ในเครื่องตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่าสีมันจะเปลี่ยนไหมนะครับ ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับคลิปนี้ เรามาดูกันครับ ครับก็ต่อจากเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้สี ดำอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ เหมือนว่ามันก็ยังดำอยู่นะครับ เพราะว่าตอนแรกน้ำมันเกียร์ของลูกค้ามันค่อนข้างดำเลยนะครับ ตอนนี้ถ้ามองจาก ข้างนอกอ่ะ มันก็เห็นแกนอยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ ยังไม่ได้ใสมาก คือขั้นตอนนี้เราก็ต้อง เสนอลูกค้า ว่าลูกค้าจะเพิ่ม อีก4 ลิตรไหม หรือว่าลูกค้าจะพอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนต่อไปครับ ก็ต่อจาก เมื่อกี้นะครับ ก็ลูกค้าได้ ขอเพิ่มน้ำมันเกียร์อีกแกลลอนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูสีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะครับผม ก็นี้นะครับก็เติมเพิ่มไปอีก1 แกลลอนแล้วนะครับ ก็กำลังทำการ ฟอกนะครับ กำลังทำการไล่น้ำมันเพิ่มเข้าไปนะครับ เรามาดูสีว่าจะเปลี่ยนมากน้อยแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวจะตัดตอนไป ตอนเสร็จเลยนะครับ ก็นี้นะครับ ต่อจากเมื่อกี้นะครับ รู้สึกว่าเหมือน สี น้ำมันมันจะใสขึ้นนะครับ จะมองเห็นแกนขึ้นนะครับ แต่ไม่รู้ว่าในกล้องมันจะมองเห็นแกนไหมนะครับ แต่ถ้า อยู่ หลังกล้องอ่ะมันมองเห็นแกน ก็ สีน้ำมันก็ดีขึ้นมาหน่อยนะครับผม เพราะรถตู้คันนี้ก็เพราะว่าลูกค้ามาตอนแรกสีน้ำมันลูกค้าค่อนข้างดำนะครับ ก็เดี๋ยวไปเสนอลูกค้าอีกทีนึงเดี๋ยวดูว่าลูกค้าจะเพิ่มหรือว่าพอแค่นี้นะครับผม ก็ต่อกันครับ ก็ผลสรุปนะครับ ลูกค้าบอกว่า พอแค่นี้นะครับผม เราก็จะทำการ ถอดสายถอดเครื่องเช็ครั่วอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนส่งงานลูกค้า ก็ขอขอบคุณ ลูกค้าที่มาใช้บริการกับทางร้านนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ